สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องครับ โอ้ย สิซอยจุ๊ได้บาดนี่ เอา ฮอดบ้านแล้วพี่น้องครับ เขมราฐอุบล นี่ได้ 30 กีบ ได้คันแทนา ได้ตับ ได้ซี้นสันนะครับ เดี๋ยวสิซอยจุ๊พี่น้อง เอา ทีมงานเฮาคือสิพร้อมแล้วล่ะบาดนี่ มา คลิปนี้ขออนุญาตซอยจุ๊สู่พี่น้องเบิ่งครับ มาเด้อ มาเด้อ เดี๋ยวซอยจักบาทก่อน ทีมงานกำลังสิมาตุ้มโฮมกันครับ ผู้บ่าวบ้านๆ นะครับ ขอบคุณพี่สมเกียรตินะครับ คลิปนี้สนับสนุนซอยจุ๊นะครับ เดี๋ยวเตรียมการเฮ็ดแจ่วเฮ็ดหยังนะครับผม เดี๋ยวทีมงานมานะครับ ซอยถ่าก่อนนะครับ เพื่อไม่การเสียเวลาขออนุญาตซอยก่อนนะครับ ซอยจุ๊รอบแลงครับ โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว ซอยแล้วพี่น้อง บาดนี้ ปุ้ย เนื้องามงามครับ ทั้งตับ ทั้ง 30 กีบ ทั้งหยังก็คันแทนานะครับ
มีฮอดลาบ
แล้ว อุ้ย แจ่วไหม
ลาบปลา
โอ้ ลาบปลาตองก็มี ลาบปลาโขงติ โอ้ย ผักกะเดาพี่น้องเอ้ย เนี่ยมันเข้ากัน ยอดผักสะระแหน่ บักถั่วอีหยังน่ะ แกงหน่อไม้ส้มอีก
หลานเอามาส่ง
ป๊าดโธ่ พะลามาแล้วครับ มาแล้ว พะลามาแล้ว พ่อใหญ่แก้วยกอย่างเดียว เชฟใหม่ไปไส
เชฟใหม่โอ้
ข่อย
เขาคอก
ข่อยบอกให้เอิ้นเชฟใหม่มานำ พี่น้องถามหาเชฟใหม่ พ่อใหญ่แก้วพะลาเนี่ย ทีมงานเฮาเนี่ย
โอ้ คอกได้เบิ่งก่อน
จุคาเขียงพี่น้อง เบิ่งติล่ะ
ยำก่อนได้ดิ
โธ่ เอาเลย เลย เอาเลย ได้เลย เลย เลย เรียบร้อยแล้ว จุเลย
นัวอยู่บ่
จัก บ่ทันฮู้ บ่ทันได้ซิม เอาเลย
ซิมได้ซั่นนะ โอ้ จะจวด โอ้ ทำงานแล้วอันนี้
บักจะจวด
ขนาดแต่ว่า
เอา เอา ยาวยาวยาว เปิดโธ่ เป็นจังได๋ เอาโล พ่อใหญ่แก้ว แจ่วข่อยเป็นจังได๋ ซิมให้นะ มันซ่า มันเอาอันน้ำปลาใส่หน่อยนึง
นี่
พอดีบ่ มาเด้อพี่น้องเด้อ มึงบ่ได้บัดนี้ โอ้ ผักกะเดาหูดใส่บัดนี้พ่อ เอ้ย
ก็ดีเลยวะ
มาเด้อ มาเด้อ ซอยจุ๊เด้อ ซอยจุ๊
โอ้ ไป
เออ พ่อใหญ่มีบ่ว่างั้น โอ้ย เบิดแล้วเนี่ยเนาะ เอา ตับหวานใส่เข้าไป
มันมืด
ปาด พี่น้องเอ้ย มาฮอดบ้านกินข้าวกินน้ำ ขอบคุณ
ว่าแต่พ้อกัน
พี่สมเกียรติเด้อ เพิ่นสนับสนุนซี้นมาโลหนึ่งมื้อนี้
แนวแซ่บโลด คันเป็นแนวเดียวพอๆ กัน
บักเซฟใหม่เด้
เยอะมาก
นี่แหละปัญหานั่น เอิ้นมา พ่อใหญ่แก้วบอกเอิ้นมันมานำหยังวะ นี่ครับพี่น้องครับ
หลายตัวนี่
เว้ย
เจะไม่กล้าเลยเข่า คนเข่า
คนเข่า เกี่ยวเข่า เอา เอา เอา
จากนั้นหน้ามืด
ใส่บักสะจวดมาจะเป๊กนะติ
ทำไมครับ
บักสะจวดขวดใหญ่บ่ได้พี่น้องเนี่ยเว้ย เอาจักหน่อยนะ มา ขอลิ้นเองก็ได้ มันต้องก่อนกินจุ
โอ้ ลาบปลาโขงอะสุดยอดเลยนี่
ลาบปลาหยังก่อน
ปลาโขง
เอาถ้วยมึงดูพะล่ะ เป็นแนวไหน
โอ้ย ครับ ครับ
หักบัก
เขาตัวบีบ เขาเปเป
โอ้ เทิงซอยจุ เทิงลาบปลาโขง เอา แซ่บ ส่วน
ดี พระเจ้าหูด ถ้าบ่ต้องหูด
นี่ผักกะเดา
ครับ แตงสี่
ปาดโถ่ ม่วนซะเลยผักกะเดาเนี่ย แม่ง โอ้ย บักเชฟใหม่คือนานมาแท้เนาะบัดนี้เนาะ เอาพี่น้องครับ พุ้นน่ะ จึงคืงอยู่พุ้นน่ะ เอ้ย เอายุบ
ไปหมดบ่ได้อรรถรส มันต้องม่วน
ยุบ ยุบ พ่อแก้ว ยุบ ยุบ อย่ายอม อย่ายอม กิน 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 ซี้นโลหนึ่ง เต็มเขียงเอเล่เลยพี่น้องเอ้ย นะครับ ยังมีอยู่เลย ยังอยู่หน่อยหนึ่งอยู่นี่ มันซุ่มมันเป็น
เอาตับ
เอาตับ เอา
เครื่องใน
เออ คันแทนา
คันแทนา
30 กีบ ซี้น
30 กีบ
ข่อยซอยไว้ถามหมู่เจ้าได้ซะนี่
โอ้ย
เอา จ้ำขี้เบี้ย
เงื่อนเอ้ย มาคักแต่บาด
นี่
คุยบ้าง
มีมึงบ่ได้
เอาคำขอสดเลย
โอ้ย เอฟซีพ่อใหญ่แก้วเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ แต่ว่าก็ขอโทษขออภัยผู้บ่กินดิบนะครับพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อผู้บ่กินดิบแนวนี้นะครับ ขอโทษขออภัยหลายๆ เพราะว่าทีมงานนี่มากหลาย จักจูงเขาเป็นตัวพุ่นเด้ แซ่บ ทั่วน่ะ ติ๊บเขาสองติ๊บพุ่น มาพี่น้องมา เขากันหนึ่งไม่ๆ ฮ้อนๆ เออ บัก
เขาก็เขาไม่อีก
เขาไม่พร้อม ได้กินเขาไม่แล้ว เพราะแต่อัน โอ้ย ข่อยก็ลืมบักสะจวดข่อยก่อน เดี๋ยวถ่ายคลิปไปพี่น้องก่อน จะสิกินนำก้นเพิ่น นี่ครับ บักสะจวดจักหน่อยครับพี่น้อง
เอาหัวก่อน
เอาหัวก่อนเด้
จะเผาอยู่หั่นละ
เอาก่อนโลด มันบ่เบิดง่ายดอก ซี้นโลนึงพุ่นเจ้าสิกิน
บักเต๋าว่าโอ้ย
เออ คืออ้วนมันน่ะ อ้วน เอิ้นอ้วนมานำมันติ
อ้วนอ้วน เร็วๆ อ้วน
เออ
มาไว้
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
ขนาดเลยเนี่ย
บักลงว่าน้ำก้นมาไปใส่บ่ บักลงก็ได้เสียแล้ว
มันบ่อันนั้นดอก มันจ้า มัน
เอาบ่เป็นหยัง ดึกซั่นเนาะ
ไปหา
มา ลองดูจะค้ำพี่น้องบัดนี้ เอ้ย
ใส่เบิดมือเลยเจ้าของ
เอ้ย
เราเบิดมือเลย
เตี้ย
บ่เจ้า
เจ้าคือกินคักแต่พ่อ
มื้อนี้บ่เฮ็ดงานบ่
นี่ครับพี่น้องครับ
โอ้ อันแล้วแต่ว่าเนาะ
ตับนะจะค้ำก่อน โอ้
เฮ็ดประตูน่ะ
โอ้ เอาทีละคำ
เล็กน่ะ ให้มันแล้วแล้วก็ พอดีให้สองขวดเลยพัก
มาทางนี้คือมืดแต่บาด
ลูกพ่อใหญ่แก้วคือหัวล้านแต่ว่า
มืดขนาดเลย
เฒ่าแฮงเลยนี่พ่อใหญ่แก้ว
บ่ทันเฒ่า หัวล้านซื่อ
ๆ เอ้า จางบ่ล่ะ
จางบ่
บ่ขมพร้อม
โอ้ย ลาบปลานี่สุดยอดเลยแหละ ปลาโขงนี่มาสร้างแซ่บจ้ะ
มาพี่น้องมาเฮือนหน่อยจัดเลย ว่ามันมีเกลืออยู่เหรอ
เอาเกลือใส่น้อยหนึ่ง
บ่มีแนวขม มันบ่ขมแฮง ใส่อีกบ่เพีย
ก็จะใส่ไปเอา
เดี๋ยวซิมไปก่อน
ก็น้ำปลามา
ซิมไปก่อนเด้อ จาง
เออ มันเตามันกินแห้งเป็น
กันมีแนวขมมานำเด้อ บีขวด
โอ้ มี
เอา
มี
ขาดคำเด้อ โอ้ย สั่งสิขาดคำเด้บัดนี้
เออ บ่ทันได้กินดอกสิทาอยู่ เป๊กเหล้าทาก็บ่ได้แก้วดอก
เจ้าของนี่ไม่ขาดคำเด้
สิเป๊กเหล้า
อยู่เฮือนแห้ง
เป๊กเหล้าทาก็บ่ได้แก้ว
ขวดใหญ่
น้ำปลากับอันบีขมเนาะ มา พี่น้องมากินข้าวนำกันนะพี่น้องเด้อ เอากินถ่าเพิ่นไปเอาอันอิหยังเกาะ
ปลาโขง
เพิ่นไปเอาน้ำปลากับอันขวดบีอยู่กินทะ
แซ่บแซ่บ
FC พ่อใหญ่แก้วมาเด้อมากินน้ำเพิ่นเด้อแซ่บๆว่าซั่นแกงหน่อไม้ส้มก็มี เอานี่
กินปลาโขงมาโผล่แต่ว่า
แม่นบ่ใส่ลองตัวให้เบิ่งดูซั่น
โอ้ยลองมึง
โพดหลายพ่อใหญ่แก้วแล้วว่าเด้
มาสิว่า
โอ้ทั้งซีนทั้งปลาเข้ากันบ่พอ
โอ้
แจ่วขาดขมก็เลยมันซ่าไปเอากับน้ำปลามาหั่น บักเสียบไปสิมายามใดเนาะแล้วตัวมัน
มงปลาโขง
นี่ครับพี่น้องลาบปลาโขง
ติดใจโลดนะ
อื้อหือ หอมกว่าหัวเนาะพ่อ โอ้แกงไก่ไม่ใช่สม ผู้ใดล่ะมาเด้อมาเด้อ
เต๋า โอ้ย
มามามา
สีแดง
โอ้ยเออล่ะแม่แม่ มามาพอดีพอดี
เออ
เออ
อย่าพอคนใหญ่ๆนะมันกินน้ำนี่
มามามา
นี่บ่มีผู้กิน
มันซ่าไปเอาบักอัน บีขวด
เอาแนวขม
บีขวดแจ่วบ่ขมปานใด
เอิ้นบักเต๋าอยู่บักเต๋าก็เออว่าเพิ่นตายแล้วจะสิไปว่าซั่น
ไอ้บักเสียบไม้ก็บ่เห็นสอด โอ้แกงหน่อไม้ส้มก็มี
คนเขาอยู่
อันนี้แซ่บลาบปลาบัดนี้ให้กินซอยจุ๊มันไปกินลาบปลา โอ้ย มาหัวหน้ามา
มา
ลาบปลา
ขมมาเข้ม
มา เดี๋ยวสิปรุงก่อนพี่น้องขออนุญาตปรุงก่อนเด้อ
ในจักบาท
เออกินได้ให้ทายน้ำแน่แม่นบ่ มาให้ทายพร้อมแม่นเนาะ
กินแล้วเบิ่งนกทาอยู่ได้อย่าลืมเด้
เออเอาใส่แล้วบัดนี้ขมบ่
จังหน่อยเนาะ
เอาจักหน่อยแน่บักสะจวดไปไป โอ้ขาดแต่บักเซฟไม่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่แก้วเราแซ่บลาบปลาขอซื้อซีนไม่เจ้าจู้เจ้าบัดไปแซ่บลาบปลา โอ้ยมานายแต่เนาะ
ยัง
เอาไปละรอมาดูข่อยปรุงไหมแล้ว
บักเสียบมายังลงเขาอยู่เอาเขาลงจากรถอยู่
โอ้ยเจ้าดอยกับมาสั่น
บ่มันเมื่อยมันว่ะ
เอา
ไม่นะบ่แน่ใจ
เอาเด้อมัน
เจ้าน้อยกับมามากินซีนนะ เป็นไดบัดนี่คือกันบ่เออมันต้องจังสั่นตัวเอาดึกพี่น้องดึกมาเด้อครับเด้อกินข้าวแลงนำกันผักกระเดาบักทั่ว นะครับ ซอยจุนะครับขอบคุณพี่สมเกียรตินะครับที่สนับสนุนซีนให้1 โลขับรถมานำทางไล่สดมาพี่สมเกียรติว่าเอาซีนเฮ็ดคลิปให้เบิ่งได้เด้อมื้อแลงว่าซั่นเพิ่นโอนเงินมาให้300ก็เลยซื้อซีนมานำพี่น้อง
เออ
เอา
เบิดตับเบิดเด้อ
เอารถนะ คอยกิน
เอารถตับหน่อย
คอยกินเรื่อยอยู่ไหมเจ้าบ่ทันได้กินเรื่อยเจ้าบ่เอานี่ดอก
เดี๋ยวกินได้หนึ่งแล้ว
แม่น
3,000
ดึกเข้าไปบัดนี้30 กีบ 3,000 หลืบปะนะ
เขาอยากจะเอา3,000
เอาแซ่บแซ่บแซ่บนะครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เพิ่นสนับสนุนมา แกงหน่อไม้ส้มข่อยเป็นมันเลยนี่เฒ่าแม่เฮ็ดแกงหน่อไม้ส้มมาให้
โอ้ครับ
ข้าวคั่วพุ่นโต๊ะข้าวคั่วมาอยู่ในกระปุก ว่ามันใส่บักหลายในข้าวคั่วก็เด้เปียมันทุกคนมันเปียเป็นไงขาดยัง
ไปเลย
ขาดขมบ่
หมูนะ
เอาใส่อีก
ชูรส
บ่มีผงชูรสนั่นมันสะอาดบ่ใส่ให้
โอ้ใส่หลายเติบอยู่เนี่ย
บ่
เออน้ำปลากับขาดผงชูรสหมดแล้ว
อันนี้ลาบปลาโขงพ่อใหญ่เกี่ยวเพิ่นลาบ ซอยจุ
อืม
ซอยจุเขียง
โอ้ยปลาจุกเด้เฮือนไม่ใช่ไหมได้เอามาละ
เอออัน
ไป เยี่ยมเอาให้
พันเยี่ยมมาให้พันเยี่ยมมาลงโขงแมนแมนแมน
เออพัน โอ้ยแล้วขนาดเลยพูด
เออพ่อใหญ่แก้วกินแต่ลาบปลาบาดนี่ ซอยจูข่อยเป็นหมันแล้วพ่อใหญ่แก้วเจ้า
มัน
ปลาเฮาดังไฟลวกแล้วเฮาเด้อคันกินบ่เบิดนี่ เนี่ย
<laughs>
แต่ว่าบ่ยั่งดอกว่าซาเบิ่งมือมัน
น่าสิ
บักเสียบใหม่มากก็สิเบิดแล้วเนี่ย
น่าสิได้ลวกอยู่
แล้วบ่ได้ลวกดอก
อาจจะ
มากินข้าวแลงนำกันพี่น้องครับ
อืม
เออเอาตั้งปีดอกมันจังแจ้ง
อืม
ทางนั้นมันบ่แจ้งว่าใด
อืม
โอ้ติบข้าวสองติบจกใส่ก็ได้
อืม
เบิ่งสิจิ้มซอยจุอีกก่อนพี่น้อง
เนาะ ไปไป
อืม เอาจะค่ำเนาะ
น้อยเอาละเอาหลายๆคำแหน่หลายๆคำแหน่พ่อจะแก้วได้หลับป่า
ไปลาปลาคือลาบแซ่บบางเทื่อ
อืม
โอ้ยกินหยอกจากวางตัวฟังบอก
ใส่เจียวใหม่แล้ว อืม อันนี้มันจะแม่นมันจะขม
เรื่องของแต่ตามาแต่ที่แหลก
กินมันหยาบ
ผู้เฒ่าที่เป็นหยาบไป
กินลาบปลาแม่นบ่
อืม โอ้ลาบปลาโขงสุดยอดเลย
ลาบปลาโขงอย่างเดียว
มันจะมันเป็นตะกิน
อ่า
ก็เฮ็ดเองบ่
เฮ้ย
บักโกน
พ่อจะแก้วละลาบ
โอ้ยจะมาเราเสียนะ
ไม่ใช่ไหมเป็นคนฝากผมเป็นลาบ พ่อจะแก้วว่าลาบไม่แน่แบบ
เห็น เนี่ยขี่รถ
บ่เห็นนะ
บนนำหาเจ้าบ่ขี่เลยไปคนน้ำมังกว่าขี่ออกมาหน้า
บ่เห็น โอ้เอาพญาแอนมาใส่เนื้อนี่คักเลย
แม่นบ่
คักเลย
นำหาที่
อืม
กูเป็นเจียว
ซอยจูข้าเขียงพี่น้อง
อืม
กินแบบอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขอไปผู้บ่กินดิบ
อืม
ผู้ต้องคนมันบ่กินื
อ ม
ปลาร้าเนี่ยจากต้อยเขาออกแล้วไล่เขาเลย
อืม
เนาะ มาจวดจวดแกงน้องไปสมข่อยเลยเป็นหมันเลยเฮ็ดจังไดบัดเนี่ยบ่ยืนจะถือมานำเลย
<laughs> จะซื้อ
เป็นหมันแล้วล่ะ
เอาไปใส่ตู้เย็นไว้
ฮะ รอบดึก
อืม
สุดยอด เอ้าดึก
อืม อืม เอาจะค้ำด้วยเจ้าของ
ใส่ลาบปลานั่นคือเสียบใส่บ่รู้ ลาบปลาพ่อใหญ่เกี่ยวว่าซั่นเราเสียบหลาย
เออปลาโขง แซ่บแท้ มันดีอะ
มันดี
เออ
กินมันจะ ชมอะ
ซื้อมาจากหนแล้วเนาะ
เต็มมาพุ่น
ตั้งแต่มาฮอดจนค่ำจังได้ซอย เจ้าเราขั้นสมได้มั้ยพระราชบ่สนใจผสมบ่สมบ่สนบ่ลึก อีกส่วนจะคำนะ ผสมไหนเนาะ
อันนี้ ผู้ที่สม
ยัง
เฮ็ดสมว่าผู้ที่คักเด้
สมว่าน่ะ
เออ
เออ
โอ้ยเอากระเทียมมาทุบแล้วบัดนี้
เจ้าของบ่กิน เมื่อหลังเนี่ยบ่ต้องลาบปลาคันไม่ซีดแล้วบ่ต้องลาบปลาเจ้า
<laughs>
เจ้าไม่แยกสันวนะเจ้าเนี่ย
โอ้
โอเคพี่น้องครับคลิปนี้ขออนุญาตบาดคำเอาตำหนินะพี่น้องเด้อนะครับฮอดบ้านแล้วนะครับ
คักอ่ะ โอ้ยป
วันที่ 8พ่อกันอยู่มุกดาหารนะครับทีมงานหมอลำเพชรลำเพิ่นเต็มวงนะครับพ่อกันวันที่8นะครับมุกดาหารอำเภอเมืองจวดสุดยอดครับ
ลาโคง โอ้ วันที่ 8ว่ะ